สวัสดีครับ วันนี้ APP SKYACTIV นะครับ พาทุกท่านมาอยู่ที่เกาะ Hokkaido นะครับ ก็คือ Hokkaido ที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราจะมาทะเลสาบชิโกสึนะครับ ที่อยู่ด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเทศกาลแกะสลักน้ำแข็งของทะเลสาบชิโกสึนะครับ บอกเลยว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ใครก็อยากมานะ เขาจะจัดอยู่แค่ในช่วงถึงเดือนกุมภาเท่านั้นนะครับ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2025 นะ ใครที่อยากจะมานะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางกันได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าหิมะตกแล้วก็อากาศติดลบประมาณ-5ได้เลยนะครับ หนาวมากๆนะครับ นี่เลยบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นทะเลสาบชิโกสึนะครับ สวยงามจริงๆ ตอนนี้เรามาช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นก็มืดแล้วนะครับ แล้วก็มีการประดับไฟด้วย เดี๋ยวเราได้ตั๋วไปแล้วนะ ตั๋ว ค่าเข้าเนี่ยอยู่ที่คนละ 1,000 เยนนะครับ ซึ่งแอปซื้อแพ็กเกจของ KKday มานะครับ ก็จะรวมแพ็กเกจตั๋วเรามาให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกับเทศกาล น้ำแข็งของทะเลสาบชิโกสึครับ และนี่ก็คือบรรยากาศทะเลสาบเนอะอยู่ตรง ทะเลสาบแบบสวยงามมากๆนะครับ ลมเย็นแล้วก็มีหิมะปกคลุมหิมะตกด้วย ตอนนี้เป็นไงเราได้ตั๋วมายังฝ้าย นี่ได้ตั๋วมาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ 1,000 เยนนะครับ แล้วก็ Ticket Office เนี่ยเขาอยู่ด้านขวามือ ก่อนจะเข้าไปตรงงานนะครับ ซื้อได้ขวามือเลยนะครับ แล้วก็ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าทางเข้านะครับ ตอนนี้มันเย็นแล้วก็พลบค่ำแล้วก็จะมีการเปิดไฟแล้วนะครับ เราอยากมาช่วงเวลานี้พอดีนะครับ เพราะว่ามันจะสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับ เราเข้ามาในงานกันเลยนะครับ ก็ยื่น ticket นะครับ ให้กับ ด้านซ้ายเนาะตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้วเป็นไง ซ้ายกับขวาก็จะเป็นแบบ น้ำแข็งเหมือนกำแพงเลยนะครับ ทางเข้าปกคลุมไปด้วยหิมะเต็มๆเลยนี่ ระวังลื่นนะ มี ใส่รองเท้าแบบหิมะมาด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะมีที่รอง ทางเดินให้ตลอดเนาะ มาแล้วด้านในแล้วนี่เลยประดับประดาสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผนผังก่อน ฝ้ายพาไปดูแผนผังหน่อย เราก็มาแบบ เรียวๆกันไปเลยนะครับ ปี 2025 ปีนี้หนาวมาก นี่ you are here เนาะ ตัวแผนที่เขาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีจุดแต่ละอย่างเนาะบอกนะครับว่าเป็นตำแหน่งไหนบ้างเดี๋ยวเราเดินกันไปแบบมั่วๆเลยเวลาเราไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับว่าเรามากับรถบัสด้วยนะครับ แล้วเขามีเวลาจำกัดให้ นี่ครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับ มีอุโมงค์น้ำแข็งด้วยนะครับ ให้ดูโดยรวมๆนะครับ หิมะโปรยปลายลงมาแบบอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ ถ่ายให้ดู แล้วก็คนก็เยอะนะครับ แสง ที่ ฉายลงมากับน้ำแข็งสีขาวๆนะ มันจะสวยมากๆเลยนะครับ ใครมาก็ใส่รองเท้ามาดีๆนะ ระวังลื่นนะครับ อันนี้แอปขออนุญาตรีวิวแบบเร็วๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายรูปกันด้วยนะครับ ใครที่มาก็เป็นแนวทางเนาะล่าสุดอัปเดตของปี 2025 นะครับ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะ แนะนำให้มาประมาณนี้เพื่อจะได้ถ่ายรูปกับแสงไฟด้วยนะครับ ใครที่ชอบแบบแสงสีมาเวลานี้เลยนะครับ แล้วก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาให้ดีๆด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในกันแล้วนะคะ เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
เป็นไง
ไปค่ะ สวยมากแล้วก็หนาวมากค่ะ
นี่อะไรกำแพงป่ะกำแพง
กำแพงเมืองจีนไม่ใช่
ไม่ใช่ คนเยอะไหมครับ
คนเยอะมากค่ะ ไปค่ะ เราไปกันต่อ นะคะ
ตอนนี้เราก็เดินวนมาเนาะ เดินวนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีต่อคิวเข้าไปดูถ้ำภูเขาน้ำแข็งเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็มีเวลาที่จำกัด ก็มาดูบรรยากาศรอบๆกัน ไฟแสงสีสวยงามมากนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปบอกเลยว่าน่าจะมืดนิดนึงนะ ถ้าเอาวิวตอนกลางคืนนะครับ ก็ต้องดูมุมกันดีๆ เพราะว่าแสงมันจะสะท้อนเข้ากล้องนะครับ แต่มันได้บรรยากาศรวมๆเนี่ยที่เป็นแสงสีของแสงไฟ กระทบกับน้ำแข็งเนี่ยมันสวยมากเนาะเป็นสีสันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมีที่ขึ้นไปดูชมวิวข้างบนนะครับ แต่แอบไม่ได้ขึ้นไปนะ เพราะว่าลื่นนะครับ นี่ข้างบนเห็นไหม จะมีขึ้นไปชมวิว แล้วก็มีเข้าถ้ำนู่นนี่นะครับ แต่แอบไม่ได้เข้าเลย มาเดินเอาบรรยากาศอย่างเดียวนะครับ อากาศหนาวมากหิมะตกตลอด ปล่อยๆมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ มีอีกหนึ่งมุมน่าสนใจ มุมนี้บอกเลยว่าเพิ่มความอุ่นให้นะครับ มีการปิ้ง อะไรนะมาร์ชเมลโล่เนาะ
มัชเมลโล่ค่ะ
เดี๋ยวพลิกกล้องให้ดู
อยากกระโดดเข้าไปในกองไฟ
<laughs> นี่เลยเห็นไหมมี นั่งสุมกันนะครับ แล้วก็ปิ้งมาร์ชเมลโล่กันนะครับ เพิ่มความอุ่นแล้วก็เพิ่ม feel นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ กลางแจ้งแบบนี้เลย แต่อาจจะมีกลิ่นเผาไหม้นิดนึงนะ และนี่ก็คือบรรยากาศรีวิวสั้นๆนะสำหรับเทศกาลน้ำแข็งปี 2025 ของทะเลสาบชิโกสึนะครับ อาจจะเก็บภาพมาให้ได้ไม่เยอะนะ ใช่ไหมใช่
ใช่ มันหนาวมากค่ะ
มันหนาวมากแล้วเดี๋ยวเรามีเวลาน้อยด้วย เราขออนุญาตไปถ่ายรูปสวยๆกันก่อนนะครับ ใครมาแล้วก็อยากดูคลิปนี้สั้นๆ เป็นบรรยากาศคร่าวๆเนาะก็ตามมากันได้เลยนะครับ ปีหน้ายังมีอยู่เนาะก็เทศกาลจะหมดช่วงวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แต่ช่วงกุมภาเนี่ยแหละนะครับ ยังไงขอบคุณมากที่รับชมนะครับ Happy Valentine ปี 2025 ครับ
Happy Valentine ค่ะ
บ๊ายบาย